วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของคุณ Kyutae โอป้าที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์ตอนนี้นะครับผม ถ้าใครได้ดูใน Facebook หรือดูใน YouTube ก็น่าจะได้เห็นคลิปของคุณ Kyutae ที่ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับทีมงานสี่คนของเขานะครับผม ซึ่งอันนี้ Kyutae เขาก็ได้ออกมาพูดไว้นะครับผมว่า Kyutae นั้นเขาได้โดนทีมงานสี่คนของเขาหักหลังและนินทานะครับผม โดยทีมงานคนที่หนึ่งจบแค่ม หก ไม่มีประสบการณ์ Kyutae ให้เงินเดือน สามหมื่น แต่เขากลับอยากได้เงินเดือนเพิ่ม คนที่สองนะครับผมเลขาบอกว่าอยากได้เงินเดือนกับเวลาพักเพิ่มถ้าไม่ได้จะลาออก ส่วนทีมงานคนที่สามนะครับผมออกไปทำช่องของตัวเอง Kyutae ให้โน้ตบุ๊กราคาแพงไปทำช่องของตัวเองนะครับผม แต่เขากลับอินกับการทำช่องของตัวเองจนละเลยการตัดต่อคลิปให้ Kyutae และยังมีส่วนร่วมในการร่วมนินทา Kyutae กับคนอื่นๆอีกนะครับผม ส่วนคนที่สี่นะครับผมขโมยของแบรนด์เนมของ Kyutae ไปขายตลอดเวลาเวลาสามปีนะครับผมโดนดำเนินคดีไปแล้วนะครับคนที่สี่เนี่ยซึ่งผมก็บอกไว้ก่อนนะครับผมนี่คือสิ่งที่ Kyutae ได้ทำคลิปออกมาพูดนะครับผมถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้าใครอยากฟังเต็มๆผมก็จะทิ้งลิงก์ต้นทางไว้ให้นะครับผมวันนี้คือผมสรุปมาให้สั้นๆซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปพูดถึงทีมงาน Kyutae ที่ได้ออกมาพูดนะครับผมที่ผมเห็นออกมาพูดก็จะมีคนตัดต่อกับเลขาของ Kyutae นะครับผมที่ได้ออกมาพูดนะครับผมซึ่งก็ต้องขอบคุณคลิปจากอามารินนิวนะครับผมที่เขาได้ไปสัมภาษณ์โดยทางเลขาของ Kyutae ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าพูดลาออกแบบปกติตามที่เขาลาออกกันทั่วไปนะครับผมตัวเองลาออกมานานแล้วเลยเลยไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นบอกให้ Kyutae อธิบายนะครับผมเพราะตนเองนั้นเสียหายนั่นแหละครับคือสิ่งที่เขาได้พูดไว้ในคลิปผมก็สรุปมาสั้นๆนะครับผมใครอยากดูคลิปเต็มแต่ผมก็แปะไว้ให้เหมือนกันคืออันนี้ผมขอออกความคิดเห็นส่วนตัวหน่อยนะครับผมคือจากที่ดูจากคลิปของช่องอามารีแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณเลขาเขาคำพูดและน้ำเสียงของเขาเนี่ยดูไม่ได้มีความแบบเหมือนเคยแบบมีเป็นอะไรมาก่อนกับ Kyutae เลยนะครับผมเหมือนแบบแยกกันแบบโดยสมบูรณ์แล้วนะครับผมไม่ได้มีแบบความรักหรืออะไรต่อกันแล้วเพราะดูแบบคำพูดและน้ำเสียงของเขาเนี่ยดูเหมือนแบบอะไรอะแบบต้องต้องให้ต้องให้เขาออกมาพูดหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบผมรู้สึกว่าแบบมันดูแปลกๆนะครับผมอันอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะถ้าไม่ไม่ถูกใจใครต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ผมคิดอย่างนั้นจริงๆคือแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าแบบยังแบบอะไรอ่ะยังรัก Kyutae อยู่ยังรักครอบครัวนี้อยู่อ่ะทำไมแบบคำคำพูดนางดูแบบดูไม่ได้มีความแบบอะไรไม่ได้มีความรักหรือความแบบเป็นห่วง Kyutae ความอะไร Kyutae เลยนะครับผมซึ่งผมก็ได้ไปเจออีกโพสต์หนึ่งของข่าวช่องวันมานะครับผมซึ่งความรู้สึกมันตรงกันข้ามเลยนะครับผมกับคลิปที่ผมซึ่งได้ดูไปนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ข่าวช่องวันได้บอกนะครับว่าทีมงานของ Kyutae สองคนเลขาและคนตัดต่อนะครับผมได้เดินทางไปปรึกษาทนายนะครับผมหวังว่าจะช่วยอะไรอะกล่าวใจโอปป้าเกาหลีนะครับพร้อมกลับไปร่วมงานกับ Kyutae เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งที่ผมสนใจเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ทนายออกมาเปิดเผยนะครับผมว่าทั้งคู่พูดไปร้องไห้ไปนะฮะส่วนตัวเชื่อว่าทั้งหมดอยู่กันแบบครอบครัวจริงรักกันจริงแต่มีเรื่องที่แบบไม่เข้าใจกันนะครับผมซึ่งที่ผมสนใจจริงเนี่ยคือสิ่งที่คุณเลขาได้พูดไว้นะครับผมคุณเลขาได้พูดไว้ว่า หลังเกิดเรื่องยังไม่ได้ติดต่อไปคุยกับ Kyutae ยอมรับว่าไม่กล้าคุย และไม่รู้ว่า Kyutae จะคิดอย่างไร ส่วนตัวทำงาน Kyutae มานานมาก รัก Kyutae มาก รู้สึกว่า Kyutae ชอบหรือไม่ชอบอะไรจึงอยากปรับความเข้าใจกัน แต่ขอให้ทนายเป็นคนกลาง ส่วนจะกลับไปทำงานร่วมกันอีกหรือไม่นั้น ทุกคนเคารพการตัดสินใจของ Kyutae แต่ยินดีและอยากกลับไปร่วมงานด้วย คือไอ้นี่คือของนางเนี่ย อันนี้ดูแบบมีความแบบอะไรอะความความแบบยังเป็นครอบครัวอยู่นะครับผม ต่างจากคลิปที่นางออกมาพูดในช่องอามารีนนะครับผมว่าแบบคำพูดหรืออะไรนางดูแบบไม่ได้มีความแบบอะไรยังเป็นครอบครัวอะไรกันอยู่เลยนะครับผมซึ่งมันย้อนแย้งกันนะสำหรับผมเนี่ย อันนี้ก็ความคิดเห็นส่วนตัวเหมือนกันนะครับผม ส่วนคนตัดต่อนะครับผมก็ได้บอกไว้ว่ากรณีเรื่องเงินเดือนเนี่ยยืนยันว่าทั้งสี่คนไม่ใช่คนโพสต์แต่มีบุคคลอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันเกินไปใหญ่ ส่วนตัวรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นย้ำว่ารักครอบครัวนี้มากและเสียใจไม่ต่างกันนะครับผม อ่ะ ซึ่งจากที่ผมได้ลองฟังฟังมาเนี่ยคือผมผมพูดตรงๆว่าผมค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางด้าน Kyutae นะครับผมเพราะรู้สึกว่าแบบ ถ้าสิ่งที่คุณพูดมาเป็นความจริงเนี่ยผมว่า Kyutae เขาก็ต้องเคยทำอะไรให้คุณแบบเยอะอย่างเช่นแบบเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งที่ Kyutae พูดมามันก็ต้องเป็นความจริงถูกต้องไหมครับไม่งั้นผมไม่เห็นเหตุผลที่ Kyutae เขาจะโกหกเลยเอาจริงอะแล้วคือแบบตอนเนี้ยเราก็ยังไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังเยอะผมก็เลยว่าอย่าเราอย่ารีบตัดสินใจกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ส่วนตัวผมบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ค่อนข้างอยู่ข้าง Kyutae นะครับผมเพราะว่าถ้าแบบถ้า Kyutae ได้ออกมาแสดงหลักฐานว่าแบบเฮ้ยผมมีหลักฐานนะว่าแบบเขาทำอย่างนี้กับผมจริงๆเนี่ยคือเรื่องก็ทุกอย่างก็จบนะครับตอนนี้ผมว่าขึ้นอยู่กับหลักฐานนะครับผมแต่ผมว่า Kyutae คงไม่แสดงออกมาหรอกนะครับผมเพราะผมว่าเขาอาจจะยังรู้สึกเห็นใจทีมงานอยู่นะครับผมเขาเลยยังไม่แสดงหลักฐานออกมาก็แค่นี้แหละครับ